ผูกริบบอนเพื่อความปัง โฟโนล็อกจับมือ ABYSS Company รับหน้าที่ดูแลกิจกรรมของแบมแบม GOT seven ในประเทศไทย เรียกว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าตื่นเต้นของปีนี้ค่ะสำหรับอากาเซ่แฟนคลับของ GOT seven ที่ล่าสุด member ชาวไทย อย่างแบมแบม กันต์พิมุกต์ ภูวกุล ได้จับมือกับ 4NOLOGUE ภายใต้การนำของวุฒิอนุวัฒน์วิเชียรรัตน์เพื่อดูแลกิจกรรมในประเทศไทยของแบมแบมทั้งหมดอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่ง 4NOLOGUE คือค่ายเพลงและบริษัทจัดคอนเสิร์ตที่ทำงานร่วมกับวง GOT seven มาตั้งแต่คอนเสิร์ต Fly in Bangkok ในปี สองพันสิบหก เรื่อยมาจนถึงคอนเสิร์ต GOT seven สองพันยี่สิบ World Tour Keep Spinning in Bangkok ที่ตั้งใจจะจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน อันเป็นเป้าหมายและความฝันอันยิ่งใหญ่ของทั้งศิลปินและแฟนๆทุกคน แต่สุดท้ายก็ต้องถูกยกเลิกไปด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ และนอกจากคอนเสิร์ต World Tour ที่เกิดขึ้นทุกปีแล้ว 4NOLOGUE ก็มีโปรเจกต์ที่จัดขึ้นเองร่วมกับ GOT seven อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GOT seven Thailand Tour สองพันสิบเจ็ด Festival หรือที่แฟนคลับรู้จักกันในชื่อคอนเสิร์ตทัวร์สี่ภาค และ GOT seven Festival สองพันสิบแปด Winter Tale ที่จัดขึ้นในหน้าหนาวของปี สองพันสิบแปด ค่ะ และคอนเสิร์ต GOT seven Fan Fest สองพันสิบเก้า Seven Secret in Bangkok ซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นทั้งหมด เจ็ด รอบ โดยแต่ละรอบจะมีการแสดงเดี่ยวของ member แต่ละคนที่แตกต่างกันไป พร้อมกับกิจกรรมที่น่าประทับใจมากมาย งานนี้จึงกลายเป็นงานที่แสดงตัวตนของวงและเหล่า member ออกมาได้อย่างเต็มที่ และเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายก่อนที่ GOT seven จะหมดสัญญากับอดีตต้นสังกัดค่ะ และนอกจากงานของทั้งวงแล้ว 4NOLOGUE ก็ยังเคยรับหน้าที่จัดงานแฟนมิทติ้งเดี่ยวของแบมแบม แบมแบม The First Fan Meeting Tour Black Feather ในปีเดียวกันด้วยค่ะ และครั้งนี้ 4NOLOGUE ก็กลับมารับหน้าที่ดูแลแบมแบมอีกครั้งในฐานะ Exclusive Agency ที่ได้รับกรรมสิทธิ์ในการดูแลกิจกรรมของแบมแบมในประเทศไทย ร่วมกับต้นสังกัดใหม่ ABYSS Company ค่ะ ซึ่งทำให้นอกจากอัลบั้ม Ribbon ที่เป็นเหมือนการเกิดใหม่ของแบมแบมในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้ว การร่วมงานกับ 4NOLOGUE ในครั้งนี้ก็ยังเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ในประเทศไทยของเขาเช่นกันค่ะ และด้วยผลงานที่น่าพึงพอใจและความใส่ใจที่มีให้กับวงมาตลอด ห้า ปีทำให้ 4NOLOGUE กลายเป็นบริษัทที่เหล่าอากาเซ่ไว้วางใจเป็นอย่างมาก และแฟนๆ ก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการร่วมมือกันระหว่าง ABYSS Company ในครั้งนี้จะทำให้พวกเขาได้เห็นผลงานของแบมแบมในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ รวมถึงเป็นการจุดความหวังการจัดคอนเสิร์ตที่สนามราชมังคลากีฬาสถานให้สว่างไสวขึ้นมาอีกครั้งด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ